ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ เปลี่ยนทันทีจากหลังมือเป็นหน้ามือ หมั่นสวดภาวนาสามจบก่อนนอน จะหมดหนี้หมดสิน กลับมามีเงินทองหนุนดวง เพิ่มโชคลาภสร้างวาสนา ท่านผู้ฟังครับ เป็นธรรมดาที่ในบางช่วงขณะของชีวิต ทุกคนล้วนต้องเผชิญช่วงเวลาที่ทุกข์ยาก ลำบากกายใจ และไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ก็ตาม ความทุกข์ก็ต้องเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต บางคนเจอความทุกข์แค่ช่วงเวลาไม่นาน ก็ผ่านพ้นไป แต่บางคนชีวิตต้องเจอแต่เรื่องเลวร้าย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พอจะดีก็กลับมีเหตุการณ์เลวร้าย ให้ต้องเผชิญอยู่เรื่อยไป ชีวิตย่ำอยู่กับที่ไม่ยอมก้าวไปข้างหน้า มีเงินเข้ามาก็เก็บไม่อยู่ มีงานที่ดีก็ดีได้พักเดียว แล้วก็มีปัญหา ถ้าหากใครเป็นแบบนี้ ครูบาอาจารย์ท่านว่า ใครยากจนหรือทำงานก็ไม่ค่อยก้าวหน้า เจอปัญหาสารพัด เขาเรียกว่าเป็นคนไม่มีบุญ ไม่มีวาสนา ไม่มีบารมี บุญก็คือความดี ความดีที่เราได้ทำเอาไว้ ตั้งแต่ในอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ ความดีต่างๆเหล่านั้น เราจะใช้คำว่าเคยทำบุญให้ทาน เหมือนกันกับเราที่มีลูกมีหลานบวช ก็เรียกว่าบุญ ที่ช่วยเป็นศาสนทายาท หรือมีเงินทองข้าวของ ก็บริจาคตามอัธยาศัย ตามความสามารถ หรือว่ามีเรี่ยวมีแรง ก็ไปช่วยในการทำสาธารณประโยชน์ หรือว่ามีอำนาจวาสนา เราก็ใช้อำนาจวาสนานั้น ไปทำประโยชน์ในทางที่สร้างบุญสร้างกุศล เป็นวัดวาอารามบ้าง เป็นโรงเรียนบ้าง เป็นโรงพยาบาลบ้าง หรือว่าส่วนใดที่เป็นประโยชน์นั้นเราก็ทำ อันนี้เรียกว่าเป็นบุญ เราสร้างบุญ มีเงินมีทอง มีข้าวมีของ มีกำลังสติปัญญา เราแค่ใช้สิ่งเหล่านี้สร้างบุญขึ้นมา เมื่อสร้างบุญขึ้นมาแล้ว ถึงแม้ว่าเราจะปรารถนา หรือไม่ปรารถนาอะไร แต่ว่าบุญก็จะต้องตามส่งผลอยู่ตลอด บุญยิ่งทำมากเท่าไหร่ ก็เรียกว่าสะสมบุญ บุญเหล่านี้ เมื่อทำมากเข้ามากเข้าไปอีก ก็กลายเป็นวาสนา ถ้ายังไม่มากพอไม่เป็นวาสนา แต่ถ้าหากว่าทำบุญบ่อยๆ มากๆ หลายภพหลายชาติ ก็เรียกว่าวาสนา เมื่อเป็นวาสนาแล้ว เมื่อวาสนามากเข้า มากเข้า ก็เรียกว่าเป็นบารมี บารมีก็เช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงบำเพ็ญพระบารมี พระองค์ทำทั้งบุญและทำทั้งวาสนา ในที่สุดก็เป็นบารมี เมื่อบารมีเต็มที่ ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้น ท่านผู้ฟังครับ ทุกคนมีโอกาสสร้างวาสนาบารมีได้พอๆกัน แม้จะไม่เท่าเทียมกันก็ตาม หากตอนนี้ท่านกำลังประสบปัญหารอบด้าน และได้แก้ปัญหาต่างๆอย่างเต็มกำลังความสามารถแล้ว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังไม่ผ่านพ้นไป ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำว่าอยากให้สร้างบุญให้ตนเองมีวาสนาที่ดี บุญจะเป็นตัวช่วยในการหนุนนำชีวิตของเรา ให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปได้ ให้ชีวิตมีความสุข และพบเจอแต่เรื่องราวที่ดี การสร้างบุญวาสนาที่สามารถทำได้ โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว ก็คือการสวดพระคาถาเรียกทรัพย์ พระเจ้าห้าพระองค์ เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่มีอานุภาพสูง โชคลาภวาสนาเพิ่มพูน เมตตามหานิยม หนุนดวง พระคาถาบทนี้เป็นอีกหนึ่งพระคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ถือว่าเป็นสุดยอดพระคาถาทางเมตตามหาลาภอีกบทหนึ่ง ที่มีอานุภาพสูง เพราะกล่าวถึงยอดพระบารมี พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ยอดพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ พระปัจเจกพุทธเจ้า เหล่าพระอรหันตสาวก และทวยเทพเทวดาทุกชั้นฟ้า ผู้ประกอบด้วยศักดาเดช ผู้ทำหน้าที่เฝ้าบริบาลรักษาอยู่ทุกสถาน ก่อนที่เราจะสวด ก็ต้องน้อมระลึกบูชา ถึงพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตสาวกทุกรูปทุกนาม มีพระศิวลีเป็นต้น และเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย จากนั้นนะครับ ก็ตั้งนะโมสามจบ ว่าตามดังนี้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พระพุทธังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระธัมมังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก พระสังฆังอาราธนา พระพุทธเจ้าเปิดโลก นะเปิดโลก โมเปิดบารมี พุทธเปิดวาสนา ทาเปิดจิต ยะเปิดธรรม เปิดโลก เปิดจิต ครอบจักรวาล ด้วยนะโมพุทธายะ ยะเปิดกรรมดี ทาเปิดงานดี พุทธเปิดโชคดี โมเปิดลาภดี นะเปิดอำนาจดี เปิดสิ่งดีๆทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ด้วยยะทาพุทธโมนะ นะมะพะทะ พุทธัง ธัมมัง สังฆัง ขออำนาจบารมีของพระรัตนตรัย โปรดเชื่อมโยงบุญบารมี ทานบารมี ศีลบารมี วิริยะบารมี เมตตาบารมี ปัญญาบารมี วาสนาบารมี ฌานบารมี ญาณบารมี ทั้งหลายทุกภพทุกชาติของข้าพเจ้า จงมารวมกันณปัจจุบันชาติ และขอพลังบารมีทั้งหลาย มาสู่ตัวข้าพเจ้า ณ การบัดนี้ เปิดโลก เปิดจิต เปิดธรรม เปิดด้วยนะโมพุทธายะ ยะทาพุทโมนะ ท่านผู้ฟังครับ บทสวดนี้เราใช้สวดภาวนาเวลาก่อนนอน และตื่นนอน ก่อนจะลุกออกจากที่นอนก็ได้ครับ ให้สวดสามจบ เก้าจบ หรือร้อยแปดจบ บังเกิดสิริมงคล เป็นเสน่ห์เมตตาแก่คนทั้งหลาย ถวยเทพเทวดาเมตตารักษา เสริมส่งบารมี โชคลาภวาสนา ค้าขายร่ำรวย มั่งมีสีสุข ผู้ใดดวงตกต่ำ สวดทุกเช้าค่ำ หนุนดวงเสริมดวง แก้ปีชง หรือจะเวลาเช้าก่อนใส่บาตร ก็สวดพระคาถานี้สามจบ แล้วที่ฐานตักข้าวใส่บาตร น้อมถวายรำลึกบูชา ถึงพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้า และเหล่าพระอรหันตสาวก ครับ กับสิ่งสำคัญที่ต้องคำนึง คือต้องมีความศรัทธาในคุณพระรัตนตรัย มีศีลและปฏิบัติให้สม่ำเสมอ และเราต้องแต่งขันบูชาพระ ให้ใช้ดอกบัวสิบดอก เทียนเล่มบาทสิบเล่ม น้อมถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ อานุภาพของพระคาถาบทนี้สูงส่งยิ่งนัก พรรณนาได้ไม่จบสิ้น ผู้ใดสวดจะมีบุญวาสนาบารมี ท่านผู้ฟังครับ กับอีกเรื่องราวดีๆ ที่จะขอนำมาบอกต่อ โดยครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้ ว่าเวลาเกิดในแต่ละช่วงเวลานั้น สามารถบอกถึงนิสัยและวาสนาของเราได้ โดยแบ่งเป็นช่วงเวลาต่างๆ ตั้งแต่หกโมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้า ท่านได้กล่าวไว้ดังนี้ครับ คนที่เกิดในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เป็นคนมีวาสนาดี เป็นคนที่เด่นด้านสติปัญญาและความรู้ แต่ตอนเด็กจะเลี้ยงยาก เคยผ่านการเฉียดตาย หรืออาจจะต้องพลัดพรากจากครอบครัว หรือตอนเกิดแม่อาจจะพาออก เคยเกือบแท้งก่อนที่เราเกิด แต่จะลำบากช่วงต้น พอช่วงกลางและบั้นปลาย จะมีลาภยศสุขสบายครับ คนที่เกิดช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ตามร่างกายจะมีตำหนิ คือไฝ ปาน ในร่มผ้า เป็นคนมีน้ำใจ มีวาสนาด้านการงาน รู้หลักวิชา จะได้เป็นใหญ่เป็นโต และมีลาภยศเงินทอง คนที่เกิดในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาที ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที จะเป็นคนอาภัพในช่วงแรกๆ ต้องพลัดพรากจากครอบครัว หรือครอบครัวแตกร้าว แตกแยก ต้องก่อร่างสร้างตัวด้วยตนเอง แต่จะสบายในบั้นปลาย มีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่ดี แต่ระวังจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับคดีความ ในเรื่องที่ตัวเองไม่ได้เป็นคนก่อ หรือคนอื่นยัดข้อหามาให้ ต้องระมัดระวังให้มากๆครับ คนที่เกิดในช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา เป็นคนที่มีวาสนา เมื่อแรกเกิดให้ลาภแก่ครอบครัว แต่ชีวิตต้องระมัดระวัง จะประสบอุบัติเหตุทางน้ำ เป็นคนเอาตัวรอดเก่ง มักได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติมิตร คนที่เกิดในช่วงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที ถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที ชะตาชีวิตต้องระมัดระวัง มักจะมีโรคภัยเบียดเบียน จะปวดนู่นปวดนี่ ไม่สบายนู่นไม่สบายนี่ เหมือนกระสอบกระแส แต่ไม่ได้ป่วยอะไรหนักๆ แต่รักษาไม่ค่อยจะหายครับ มีมาเรื่อยๆ เป็นพักๆ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูง เวลามีปัญหามักไม่ชอบบอกเล่าให้ใครฟัง จนบางครั้ง คนอื่นเขาไม่เข้าใจ ต้องลดความใจกล้าเกินขอบเขต เพราะมันจะเสียหายด้วยเชื่อคนง่าย อย่างไรก็ตามครับ ควรหมั่นทำกิจการ การงานจะประสบความสำเร็จอย่างมาก อย่าหวังรวยทางลัด เพราะจะเดือดร้อนครับ คนที่เกิดในช่วงเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที ถึง สามนาฬิกา มักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับที่อยู่อาศัย จะต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัย หรือว่ามักจะอยู่ที่เป็นชื่อของคนอื่น พอมีชื่อเป็นของตนเองก็มักจะไม่ค่อยได้อยู่ ต้องไปไปมามาเดินทางตลอดเวลา จะก่อร่างสร้างตัวด้วยตัวเอง เป็นคนใจแข็ง อดทน มานะ ต่อสู้บากบั่น จะเอาตัวรอดได้ในบั้นปลาย แต่ต้องระวังคำพูดคำจา จะทำให้เสียเพื่อน เสียญาติพี่น้องได้ คนที่เกิดช่วงเวลา สามนาฬิกาหนึ่งนาทีถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาที ชะตาชีวิตมักจะมีเหตุเพราะคำพูด ต้องระมัดระวังจะมีปัญหา เพราะว่าความใจร้อน มักเดือดร้อนเพราะคบคนพาล ถ้าพึ่งตนเองดวงชะตาจะดีมากๆ เป็นคนที่เลี้ยงยาก แต่ว่าจะเป็นคนที่มีความสามารถในตัวเอง รอบรู้วิชาการดี สามารถตั้งตัวได้ด้วยตนเอง คนที่เกิดในช่วงเวลา สี่นาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีถึง หกนาฬิกา มักจะมีตำหนิ คือไฝ ปาน ตามส่วนต่างๆของร่างกาย จะต้องให้ผู้อื่นเลี้ยงจึงจะเจริญดี เป็นคนที่คิดมาก เครียด กังวล เป็นคนอมทุกข์ แต่เก่งทางด้านอาชีพ ทางด้านช่าง ฝีไม้ลายมือรวมทั้งอาหาร รู้หลักวิชาการ หลักแหลม เป็นที่นับหน้าถือตา จะตั้งตัวได้ก็ด้วยความสามารถของตัวเองเป็นหลัก อย่าพึ่งคนอื่น อย่าหวังรวยทางลัด ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ